สวัสดีค่ะ โอ้ย มื้อนี้บรรยากาศแบบดี มาพบกับช่องแอนซ่ามินิ Channel อีกแล้วนะคะทุกคน อันนี้เป็น อี พี แรกนะจ๊ะ เป็น อี พี แรกของเฮานะคะ นี่วิถีชุมชนนี่ โอ้ มาดูกันมาดูกันว่า แม่น้ำใหญ่ปานนี้ เขาสิหาปลาแนวใดในฤดูกาลแบบนี้
นี่จะปลาขับของหน่อยมันมาว่าส่งอยู่ถูก
<laughs> อ่ะให้ทายแน่ เป็นจังไดหมานบ่ อันนี้คือ
เอาหมอมาดู
คุณแม่สิม ก็จะมีคุณแม่สิมในคลิป แล้วก็คุณแม่ดาของเรา
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีตอนเช้าๆนะคะปลาคับของค่ะ
อันนี้คือปลาคับของ นี่นะคะ นี่เราก็จะมาหาปลาแบบนี้
มันก็บ่ได้คือข้างวะ
เขาเรียกว่าปลาแก้ว
แต่มันไม่มีปลาแก้ว
ใช่อันนี้อันเนี้ยตัวเล็กๆเขาจะเรียกปลาแก้ว
ปลาแก้วปลาเกีย มันมีปลา
โอ้ อันนี้ชมบรรยากาศโดยรอบ นี่เป็นท่า ท่า เขาเรียกว่าท่าน้ำมูล บ้านเราเรียกท่าน้ำมูล ตรงนู้นนะคะจะเป็นภูเขาของฝั่งลาวด้วย แล้วก็จะเป็นเขตบริเวณโขงเจียม
หัวไปอีกแล้ว
เดี๋ยว อี พี หน้า อ่า เราจะพาไปไหนก็คอยติดตามชมแล้วกันเนาะ และส่วนวันนี้ก็คือแบบมาดูธรรมชาติดูวิวนะคะ ของนี่หมู่บ้านของ
หยุดเลยหยุดเลย
แอนซ่ามินิกันดีกว่า โอ้
อย่าง
นี่
ที่เป็นสี
แม่สู้ๆนะแม่
ค่ะ ค่ะลูกค่ะโอ้ยเนี่ย เนี่ยพันขาโอ้ยเบื่อ
เนื้อพันขา
คอยว่าไปสอนขาเกาห้อง ไปดูอยู่นี่
โอ้อันนี้บรรยากาศครึ้มๆ
ไปไป
ส่วนตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นเขาเลี้ยงปลานิลนะ ปลานิลกระชังกัน และที่นู่นก็จะเป็นวัดนะทุกคน ที่เห็นเห็นอยู่กลางเกาะกลางแม่น้ำก็จะเป็นวัดนะคะ เป็นวัดดอน เขาเรียกวัดดอน วัดดอนตาดไฮนะ
ถึงพ่อแม่เห็นไหม
นี่ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณวัดเหมือนกัน อืม ไหนมาดูกันสิว่าแม่เราจะได้หรือเปล่า โอ้ มาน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  เขาบอกว่าถ้าได้ก็ห้ามติห้ามท้วงนะทุกคน ก็แค่บอกว่าโอ้มาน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 นะ โอ้ ดูสิ
มันบ่แม่นแนวดอกมันสอนแล้วไปขับของเลย
ไม่เป็นไร ก็ถือว่าได้ปลาอยู่
ตรงนั้นยังได้ เมื่อวานนี้ได้เยอะเยอะอยู่นะ
ก็ลงตรงนั้นแล้วก็เข้าตรงนี้
โอ้ยหมดหัวมันเลย
<laughs>
เพื่อนนั้นก็ลูกเสือจะได้สิเอื่นทักไปหันบอก
อ้าวย้ายหม่องอีกแล้วนะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราย้ายหม่องอีกแล้ว
อันนี้หนูพักเก็บขาเอาใหม่ไปนั่น
เอามาเดี๋ยวลูกถือให้
เอาลูก
อ่า
เสียงหนอน
อุ๊บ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 
มันจะบ่ได้ ยาสิ
มันจะไม่ได้ออกได้แอะกันเลยนะคะ
ว่าจะเสียมได้
บัดดี้ แพนดี้
อันนี้ตัวนึงหนู
เสียมเดี๋ยวกูหลงหยังวะกูว่ากูหลงหยัง
<laughs>
หลงติดสุดไปสร้างว่าจังได
ลงใส่พุงนัวบ่
หลงใส่
แพนดี้แพนดี้
ไปสร้างว่าอ้อหน่อยๆ
นี่เรามีตัวนี้มาด้วยไอ้แพนดี้เป็นเพื่อนเรา ไอ้แพนดี้แพนดี้
มันหน่อยมอง
ไปใส่นี่
ไปทาบันไดน่ะ
อ๋อไปทาบันไดไปค่ะทุกคน ไปกันเลยไปกันเลย
โอ้ไม่ค่อยเสียงนะ
ไปท่าบันไดกันเลย
โอ้ด้วยมันคนกลาง
ไปเลยโอ้อันนั้นน่ะเจ้าแพนด้า
อ่ะแบกใหม่นะหนู
แพนด้า
ไปขี่รถ
แพนด้า เอานี่ไปใส่รถดิ เออมันจะได้มีตะกร้าเออ โอ้
งบปลาทับท้องเลยบ่อยากตีเพิ่นเลย มันกล้า
มันมีกะ อันนี้ก็จะขุกๆขะๆหน่อยอันนี้จะเปียก็แล้วก็จะเตะ นี่ โอ้ โอ้อันนั้นมันก็มาหาปลากับเจ้าของด้วย เฮ้ยใจเย็นๆไม่ต้อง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 ใจเย็น ไม่เก่งขนาดนั้นเราไม่เก่งขนาดนั้น นี่นะคะเราก็จะไปลงอีกบริเวณหนึ่ง นี่ โอ้โหบรรยากาศ สวยไหมคะ ก็จะถ่ายให้ดูๆนะคะนี่เป็นเป็นบริเวณบรรยากาศริมแม่น้ำมูลบ้านเราเองบ้านของแอนซามินิเองนะคะบ้านของแม่แอนเอง โอ้ <laughs> ผักตบชวาเยอะมากไม่รู้ว่ามาจากไหนนะคะถ้าช่วงนี้ โอ้ดูสิ ยายสิม ยายสิมสู้ๆแม่สู้ๆ มีมองไหมเอาแล้วกูแล้วบ่แม่นเออบ่หรือ
มองไปมองมาอยู่โน่นบ่สีก
<laughs>
สีกอย่างเดียวเฮา อ้าบ่ <laughs> มองจมแล้วบ่
เอาไหม เอาไหมบ่
มองจมอยู่แล้วว่าบ่แม่นมองกู เอาเราอยู่นอกก็โคตรผุนไว้เฮาสอนอยู่ในที่ดอกเว้ย
โอ้ บรรยากาศครึ้มครึ้มมาอีกแล้วจ้า ครึ้มครึ้มฝนไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นเลยเพราะว่าเจอแต่เมฆฝนดูสิว
อะ ไอ้ยังก็ บ่ไปเอาขวดตาถิ่นแม่ไปเอามาเด้อ
โอ้ปลาอะไรอะทุกคนโอ้ ปลา
เกิดมาเห็นห้อง
โอ้แม่มันมันใหญ่มากเลย
อยากให้หาสอนมันสิ เนี่ยก่อน เป็นขึ้นค่ะ เรียนมา มือใหม่มาเนาะ ไม่เอาขึ้นขึ้น เอา สอนครับ เนี่ยนะ ขึ้นได้เอาลงเลย อืมจะเหมาะคนหนึ่ง
โอ้เราก็จะหาแบบนี้นะคะทุกคน จนกว่า ช่วงนี้มัน มันต้องประมาณ ก็อยากให้มันเกินประมาณเจ็ดโมงเช้าประมาณหกโมงครึ่งแล้วมันก็น่าจะหมดแล้วมั้ง เพราะว่าเรามาเรามาช่วง
ลงมาเป็นเวลา
รุ่งนะคะ เรามาช่วงเขาเรียกว่ารุ่งสาง
สวย
รุ่งสาง
เอาดางลงมาที่เอ้ยพอแล้ว
เรามาแบบรุ่งสางรุ่งสาง
เอามันโหลดเอามันโหลด
โอ้เหมือน
เดี๋ยวบอกเอามา
เว้ยถามมันตกนี่คือมันตกคือมันต้องแบบ โยนโยนลงเล่นนี่เนาะ จ้า วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันอีกเนาะ
อันนี้เป็นรอรอรอปลาขึ้นก่อน
อ๋อได้ได้ได้รอได้ อ่ามาดูเปลี่ยนเปลี่ยนไม้ใหม่ เรามาดูซิว่ามันจะมีปลาอะไรให้เรารับชมบ้าง
เออเหี้ย เราจะเปิดไป เราจะเปิดไหม เปิดนะ เปิดก่อน
อันนั้นคือบริเวณนั้นนะคือยืนได้นะทุกคน แต่ว่าของแม่สิมอะคือมันยืนไม่ได้แล้ว มันต้องลอยอย่างเดียว หูแม่ปลาอะไรก็ไม่รู้มันเติบเติบอยู่ <laughs> ที่ริมตลิ่งมันเติบเติบอยู่ สู้สู้ สู้สู้ <laughs> อากาศเหมือนจะไม่รอดนะทุกคน ตอนนี้ แม่เราเหมือนจะไม่รอด แม่เราหอบมากเลย
อืมถ้าบ่มีก็แสดงว่ามื้อนี้มันบ่มีกินมื้อวาน
เอามันก็มีอยู่แต่ว่ามันมีบ่หลายปะเกี่ยว ไหนมาดูซิทุกคน
เมื่อวานนี้บาดได้อยู่นะ
หรอ บาหลายอยู่ เอาทำไมวันนี้ไม่เห็นเต้นเลย
ไม่ได้
นั่นไงมันก็เต้นอยู่
เจ้า
ไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งให้นะจ๊ะ แล้วเราก็จะได้มาชม
ไปลอยเบิ่งแล้วบาดนี้
วิถีธรรมชาติแบบนี้นะคะ กับแม่แอน แอนซ่ามิ Channel เหมือนเดิมนะคะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย